เมนูง่ายๆ พากันเฮ็ดข้าวเที่ยงกินจ้า มื้อนี้หญิงแฮกกี้โทรชวนขึ้นไปกินข้าวเนาะค่ะ สิพากันป่นปลาทูใส่เห็ดเฟียงนะคะ แล้วก็สิทอดปลาส้มกินแซ่บๆ ยามตอนเที่ยงจ้าทุกคน ก่อนอื่นเฮาก็ไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเนาะค่ะ แล้วก็จะมีทอดซี่โครงนะคะ ซี่โครงอันนี้แฮกกี้หมักไว้ตั้งแต่โดนเติบแล้วค่ะทุกคน ก็เลยสิเอามาย่างในหม้ออบลมร้อนเนาะค่ะ ระหว่างที่ย่างซี่โครงอยู่นั่น เฮาก็ทอดปลาส้มไป ปลาส้มอันนี้ซื้อเอามาจากรถพุ่มพวงที่เพิ่นมาขายในซอยเด้อจ้ะหญิง ถุงละ 50 บาท ทอดได้กินสองสามเทื่ออยู่จ้ะ อันที่โรยลงไปนี่ก็จะเป็นพวกตะไคร้ หอมเจียว แล้วก็พวกกระเทียม พริกทอดเนาะค่ะทุกคน เฮาสิเอามาโรยในปลาส้มของเฮา ปลาส้มเห็นตอนคอลอเคแลแบบนี้แซ่บๆ เด้อจ้ะทุกคน บัดทีนี้มาเข้าสู่ขั้นตอนการแจ่วปลาทูแล้วเด้อจ้ะ ฉันหั่นต้นหอมผักชีไว้ซะก่อนจ้ะ สิเอามาหั่นซี่โครงซะก่อนเนาะค่ะ ซี่โครงย่างสุกพอดี เฮ็ดแนวกินสามสี่อย่างหญิง มื้อนี้กินข้าวเที่ยงแซ่บๆ กันจ้า อ้ายเซเวงไปเฮ็ดงานวันเสาร์ครึ่งมื้อเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้มากินข้าวนำซุมฉัน ก็สิมีแค่ซุมฉัน แฮกกี้ แล้วก็หญิงเปิ้นเนาะค่ะ พากันกินปลาทูสองโต ตอนแรกแฮกกี้ถามสิแจ่วแต่เห็ดเฟียงบ่ หรือสิใส่ปลาทูลงไปนำ ฉันก็เลยบอกว่าใส่ปลาทูลงไปนำโลด มันจั่งได้หลายเนาะหญิง หมากพงหมากเผ็ดแฮกกี้เอาไปอบในหม้ออบลมร้อนแล้วเด้อจ้ะ ก็จะมีหมากเผ็ด มีต้นหอมนะคะ พริกน่ะจะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะหญิง หน่วยตุปูติปี แบบว่าหมากเผ็ดบ้านเฮาหั้นนะจ้ะทุกคน ตำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เห็ดเฟียงอ่อนๆ จ้ะหญิง แล้วก็ใส่ผงวิเศษของเฮาลงไป มื้อนี้เฮาใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่แจ่วปลาทูของเฮา บ่รู้ว่าเรียกว่าแจ่วหรือว่าป่นเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าสำหรับทางบ้านฉันนะหญิง ถ้าแจ่วน่ะจะเป็นน้ำแบบแจ่วปลาแจ่วหยังจั่งซี้นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าป่น ป่นกบ ป่นเขียด สิเป็นป่นแห้งๆ แบบนี้เนาะค่ะทุกคน เฮาก็ตำยั่วๆ ทุกอย่างให้เข้ากัน สูตรซุมฉันนี่สิใส่หมากนาวนำเด้อจ้ะ ใส่หมากนาวเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็รสชาติน้ำพริกของเฮามันสิดองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจ้ะหญิง น้ำปลาร้าของเฮานี่เป็นน้ำปลาร้าคูนงเด้อจ้ะทุกคน FC คนใดอยากสั่งซื้ออยากไปกินตามก็ทักไปที่เพจเพิ่นได้เลยเด้อค่ะ เพิ่นมีโปรโมชั่นส่งฟรี แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางนำ เดี๋ยวเฮาสิปักพิกัดไว้ให้นะจ๊ะทุกคน น้ำปลาร้าคูนงอร่อยนัวจ้ะทุกคน เทิงตำ เทิงต้ม เทิงแกง เทิงยำ ใส่ได้หมดทุกอย่างเลยจ้ะ ขวดนี้ขวดเดียวเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้เก่านะคะ หญิงเปิ้นอุ่นขึ้นมา กับข้าวกับปลาของเฮามื้อนี้นะคะ ก็จะมีย่างซี่โครงหมู มีทอดปลาส้ม มีแกงหน่อไม้ แล้วก็จะมีป่นเห็ดเฟียงของเฮาเนาะค่ะ เห็ดฟางเนาะหญิง ป่นเห็ดฟาง จักสิฮ้องเห็ดฟางหรือเห็ดเฟียงเนาะหญิง บ้านฉันฮ้องเห็ดเฟียงแหม มันคือสิแบบว่าบ่คุ้นหูพี่น้อง FC เนาะจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวนำจ้า มื้อนี้แฮกกี้นึ่ง หญิงเอ้ย ลาภปากซุมฉันพากันขึ้นมากินข้าวเที่ยงกับแฮกกี้นะคะ มาเด้อทุกคนเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน น้องสาวไกวเปลูกอยู่ทางใต้พุ้นค่ะ ก็เลยบ่ได้ขึ้นมากินนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแบ่งลงไปให้แล้วหญิง หย่อนไปให้ทางหน้าต่างนะคะ <laughs> มาจ้า มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อ มื้อนี้มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง ฤดูหนาวเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้าทุกคน มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนเพจน้อยๆ เพจนี้ของเฮาเด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดีเด้อค่ะ